สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สะเทือนใจลูกสาววัย 5 ขวบกอดปลอบพ่อ หลังแม่เสียชีวิตกระทันหัน เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 66 สำนักข่าวดังรายงานว่าสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเลขที่ 33/323 อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีลูกสาววัย 5 ขวบอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ที่เกิดเหตุในห้องนอนพบร่างนางสาวจริยาอัมเทศอายุ 31 ปี เสียชีวิตอยู่ข้างเตียงและอุปกรณ์ในการฟอกไตนายพีรพันธ์ไม้เลี้ยงอายุ 30 ปีสามีของผู้เสียชีวิต กลับมาจากทำงานในจังหวัดกรุงเทพมหานคร รู้ข่าวก็ร้องไห้เสียใจตลอดเวลา โดยมีน้องน้ำหวานลูกสาวอายุ 5 ขวบ คอยกอดและปลอบและให้กำลังใจพ่ออยู่ตลอดเวลาว่าพ่อไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวแม่กลับมา จนกลายเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากนายพีรพันธ์สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า รู้จักภรรยามาตั้งแต่เรียนมัธยม จบแล้วแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันภรรยาป่วยเป็นโรคเบาหวานมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยไม่ได้ทำงาน และต่อมาภรรยาก็ป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตอยู่เป็นประจำ ก่อนเกิดเหตุลูกสาวได้โทรวิดีโอคอลมาหาบอกว่าแม่ล้มและชักกัดลิ้นตัวเอง แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือแต่ภรรยาเสียชีวิตแล้ว เสียใจสงสารภรรยามากแม้จะเจ็บป่วย แต่เขาได้บริจาคร่างกายให้กับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นความตั้งใจตั้งแต่ที่รู้ตัวว่าป่วย จะประสานกับทางโรงพยาบาลเพื่อดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนต่อไป ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต เนื่องจากมีประวัติการรักษาตัวมาอย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นจึงสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบจนทำให้ช็อกเสียชีวิต อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณครับ